เฮ้อสวัสดีทุกคนด้วยนะอ่าฮะ วันนี้อยู่กับ Mari นะจ๊ะขอเสียงหน่อยเร็ว
อืม Mari เองครับ Mari เอง
Mari ตอบแบบนี้เหรอ
เออ
ตอบแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย
นักบวชในตำนาน
เฮ้ยเรามา
นักบวชในตำนานไง
นั่งตักทำไมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮะกูนั่งตอนไหน
เจ้ากล้านั่งตักข้าเหรอ ฮะฮะ
ฮะต่อยแม่ต่อยแม่ต่อยแม่ฮะต่อยต่อยแม่ต่อยแม่
มาดิ มาดิ มาดิ
ต่อยแม่
มาดิมาดิ
ต่อยแม่ กูว่าคนในเมืองเขาคงมองพวกเราบ้าไปแล้ว
มาดิ มันเป็นอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย ไปช่วยมัน
มึงต่อยแม่ตบแม่งตบแม่ง
เราไปตีกันบอยกันไหมอ่ะ
เกลียดเสียงว่ะ
โอ้ ดูนั่นสิ แขนนายอันโทนี่เลยนะ
ไอ้เหี้ย
Are you sure about that?
แขนนายอันโทนี่เลยดูสิ
โคตรเหี้ย แม่งแม่งแขนเท่าดาบเองอะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาช้น
โอ
ไปไหนกันดี
เฮ้ยดูผู้หญิงคนไม่รู้ดิ เดินเล่นไหม
ตีบอสยังไปตีบอสดีกว่า
โคตรเหี้ยเลย ตีบอสไหนดีตีบอสไหนดีเพื่อน
ตีบอสอืมตีบอส อืมตัวอะไรดีนะ ไปตีบอสน้ำสีขาวดีกว่าไปเถอะ
ตัวเงินตัวทอง มึงว่าวับ
มา
อืมว่ามามีอะไร
มาถึงแล้วว่ะ
เมื่อกี้มึงเรียกกู
เอ้ย ทำไม ทำไมต้องเอาผ้าปิดไว้ด้านหลังด้วยวะฮะมันหล่อ
เพราะกูหล่อเท่แล้วกูเป็นเกย์ด้วยแล้วทำแล้วกูสงสัยนะนะทำไมมึงต้องเอาผ้าปิดไว้ตรงเป้ากับตรงแขนด้วยวะ อีกข้างนึงชอบปล่อยไปทำไมไม่รู้
เพราะว่า ของฉันน่ะ
เพราะว่าอะไรวะ
มันใหญ่เกินไปยังไงล่ะ
โคตรเหี้ยเลย แม่งช้าชิบหาย
ไปดีกว่าไปตีบอสดีกว่า
กูสงสัยอย่างนึงนะตอนมึงเดินมึงเดินยังไงวะ
มันหนักหนักเป้ามากเลยมันใหญ่เกิน
โคตรเหี้ย
มาเร็วเร็ว
อืมสามีนาบอกเดี๋ยวขอจัดการน้องฉี ไปเลยฉีไป
เลยเข้ามาครับเลยเข้ามา
โคตรเหี้ยเลย
เหยียบสิไอฉีแล้วอาฉีอาฉี อาฉีเราอาฉี
นี่แหละ
ไม่ไม่เอาอาฉีอาฉีไม่ใช่ผู้ชายนะมันไม่มีดุล
What the fuck เซนเซอร์
ขอเข้าหลังหน่อย
เสียงได้เสียงของสายน้ำ
เข้าหลังหน่อยเข้าหลังหน่อย ขอเข้าหลังหน่อย
เสียง
ไปไหน
No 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 don't come near me you bitch
มันมาแล้ว บุกทะลวงเร็ว
บุกทะลวง แม่เสียงเลย
อันตีแล้วนี่ อันตีแล้วหล่อ อันตีแล้วหล่อหล่อมาก
นั่นอันตีหรือโอ้ยอีเหี้ย
อันตีแล้วไอ้นั่นใหญ่ขึ้นด้วย
น่าเกลียดมาก เหี้ยเรื่องนั้นตอนนี้สินายน่ะ มึงสนมึงสนตอนที่มึงตีกันไหม
นี่ไงเอ้าเอ้าตัว มันไปอยู่กลางน้ำปล่อยฉีไป
จม จมน้ำเลย
ปล่อยฉีฉีไป
ไป พายุ
เอาฉีฉีไป
แล้วมึงดู
ปล่อยฉีฉีออกไป
ไปสี
เอ้ยมันกลับมาแล้ว
แล้วมึงดูสีเว้ย แม่งเลยไม่มีตัวละครอย่างเงี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสียงสายน้ำบอกว่าอะไรวะพลังของน้ำคือพลังที่สามารถแปรรูปสิ่งใดก็ได้ให้กลายเป็นเก๋
อุ้ยโอ้โหน้ำขาวๆอะไรวะ เมื่อกี้น้ำขาวๆผ่านหน้า
คิดอะไรอะ คิดอะไรอะ คิดอะไรอะ
เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่
น้ำมันก็ต้องใส่ใส่สีขาวๆดิวะ
ไก่ ไก่มันกระโดด
ไก่ไก่เหี้ยอะไรวะ
ดูไก่ดิ
มันลูกไก่ลูกเจี๊ยบเหี้ยอะไร
กูจะตายแล้ว
มึงกินของเดี๋ยวนี้เลยมึงหาอาหารแดกแล้วเนี่ย
โอ้ย
มึงชิบหายไก่
ไก่แรงมาก
มึงหาอะไรกินเถอะไม่งั้นมึงได้กลายเป็นศพแน่นอนอะ
ไม่ไก่ตัวใหญ่ยังไงใหญ่เท่านี่เลย
นั่นไก่หรืออะไรวะน่ะกูสงสัยตอนแม่งออกไข่แล้วแม่งเกิดแบบเป็นตัวใหญ่ๆอะมันจะเป็นตัวไงวะ
ขอฮีนก่อนขอฮีนก่อน
ขอฮิวเฮ้ย
ไก่ไก่นี่ไง กินไก่กินไก่เอาเอาไก่มาทำเนื้อย่าง
หาย หาย ใช่
เอาเอาเอา
มึงดูแบบนะ โคตรเลยเดี๋ยวฮิวให้ตัวละครก่อนไม่งั้นตัวละครกูได้บินขึ้นสวรรค์แล้ว
ของนายใหญ่เท่าไหนเหรอฉันอยากรู้อ่ะ
เชือก
เท่านี้เลยแม่ของแขนฉันอ่ะ ไปปู
ไม่ไม่มึงสู้บอสก่อนบอสเขาจะกระทืบมึงตายแล้วนะ
เนี่ยใหญ่เท่าปูอ่ะใหญ่เท่าแขนปูอ่ะใหญ่เท่านี่
ไอ้เท่านี้ มึงจะสู้ไม่ได้อย่างนี้
โอ้ โห
ขำค้าง
ตัวยังใหญ่เลย
โห โหโหกูจะตายโห
โหใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากแวววูฟ
โหกูจะตายแล้วเนี่ยโห
แวววูฟใหญ่มากโอ้โห
โหกูจะตายแล้วเนี่ยโห โหกูจะตายแล้วเนี่ยโห
ไอ้
โหกูพูดไปเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้
นก นก นี่นี่นี่ไอ้
ย
เออเรือเหลือครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมอ่ะ อือหืออย่าพ่นน้ำสิโอ้โหมันเยอะเกินไปแล้วนะ เยอะเกินไปแล้วนะพ่นน้ำน่ะ ตีมันเลย ฉันกำลังจะแตก ไม่นะ <laughs> กูแตก ตีมันตีมัน เจ้าหลบเก่งใช่ไหม เจ้าหลบเก่งเหรอ อย่า อย่าหลบเก่ง อย่าหลบเก่งแถวนี้ ไมมินอยู่ไหมไมมิน เจ้าน้องน้ำตายไปแล้วเหรอ อย่าบอกว่าเจ้าน้องน้ำตายไปแล้วจะเจ้าไวมิน <laughs> กระโดดทับหน้ากู มันตาย วิ่งรีบตาย นี่ไง นี่ไง กินไก่ กินไก่ ขอกินไก่ก่อนนะ นี่กินไก่แล้วเรียบร้อย มองหน้า พ่นน้ำอีกอะ พ่นน้ำอีกแล้วพ่นน้ำอีกแล้ว มาพ่นน้ำแถวนี้ จะได้ไหม โอ๊ย นี่ไง แปลงร่าง แปลงร่าง ไอ้ นี่
เอาไว้นึงปิดไมค์ทำไมวะกูกูเพิ่งรู้ตัวปิดไมค์
นี่ นี่ <laughs> กู
กูเพิ่งรู้ตัวว่าปิดไมค์
มันจะแตกแล้ว มันใกล้แตกแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นี่ไงไอหมู ไอหมู
หมู ไอ้ <laughs> หมูหรือเหี้ยไอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
หมูหมูหมู
ไอ้เหี้ย
หมู
หมูหรือเหี้ยอะไรเนี่ยต่อยไหมอีหมู
เรียบร้อยแตกโอเคอ๋อ
ตบแม่งเรียบร้อยหมด <laughs> เหมือนมึงปวดมึงมึงขี้เสร็จอะ โคตรเหี้ยเลย คลิปนี้แม่งจังไรมากอะ
อ่า
กูเปลี่ยนตัวละครดีกว่า
สวัสดีชีชี ซอมบี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเตี้ยเตี้ยชิบหายเลย ซอมบี้โคตรเตี้ย โคตรเตี้ย
สับน้ำเอง
ไม่เหี้ย
ไปละ
ต่อยกูไม่ให้แม่ง
ลาก่อน โอ้ยเกิดอาการค้าง มาลิ มาลิ
ว้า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 
รู้เปล่า ดอกไม้อ่ะ
รู้ไรรู้ไรรู้ไรรู้เลยวะอะไรวะดอกไม้อะไร
ดอกไม้ที่เนี่ยที่เราจะไปตีอ่ะ ใหญ่พอๆกับของพี่ฉันเลยนะ
มันต้องใหญ่ขนาดไหนวะกูถามดิมันต้องมันมันต้องเป็นดอกไม้ที่ใหญ่ขนาดไหนแบบใหญ่แบบหืม
ของพี่ฉันนี่ ใหญ่เท่าดอกไม้นี่เลยนะ ตีดอกไม้กันเถอะ อะไรคือเม็ดแดงๆต้องตีเม็ดแดงๆใช่ไหม ไม่ไม่ผิด มันเป็นสาย support หรืออะไรอะชีฉีอะ เอ้าดอกไม้ bug เหรอ <laughs> ดอกไม้ bug เหรออ๋อมันโดนอ๋อมันโดน stun ชีชี stun ได้ไม่ก็เพิ่งรู้ ความรู้ใหม่ ตีมันเลย ไอมีนปิดไมค์อีกใช่ไหม สงสัยเผลอไว้ปิดไมค์แน่นอนจังหวะนี้ ดูลักษณะ นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ระวังระวัง เย้ยโอ้โหปั่นโอ้โห โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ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  นี่อัน ใหญ่เท่านี่เลยนะใหญ่เท่านี่ใหญ่เท่านี้เลยนะนี่หมาป่าฉันจะใหญ่เท่านี้ใหญ่เท่านี้เลยนี่ไง มันล้มแล้วมันล้มแล้ว มันมีหมาป่าฉันหมาป่าหมาป่าฉันใหญ่เท่านี้อะนะ
โอ้ my god แป๊บนึงเอามา เอ้ยเอ้ยไม่นะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วลุมโซมันลุมโซมันเร็วเร็วเร็ว
ลุมกระทืบมัน
เรามีทั้งสองแท่งโอ้ย เรามีคนละแท่งเร็วเร็ว
มึงหยุด มึงหยุด
นี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึง รีบ
อุ้ยอุ้ย
รีบเพิ่มเลือดให้ตัวละครก่อนกูรีบแม่ง
มันสะบั้นแขนมันสะบั้นแขนมันสะบั้นแขน มันมันลงแล้วมันลงแล้ว ลุมตื้อมันตื้อมันตื้อมัน นี่ไง
แม่งอยู่บนดอกกูจะยิงยังไงวะน่ะ
อืมแต่ว่ามันเล็กขอเล็กกว่าของพี่ของพี่เรานิดนึงนะดอกไม้เนี่ย
โอเคล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้วกระทืบมัน
นี่ไง เรียบร้อย
แตงแนโคตรดีใจอ่ะโอ้โหไม่โคตรดีใจ
ดูของที่ได้กันดีกว่า
เดี๋ยวทำ นายมี stand ด้วยเหรอเนี่ยนายมี stand ด้วยเหรอเนี่ย
Stand Werewolf
stand
โจทาโร่
โอร่า
มามินมาริ
ฮ่าฮ่าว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 ่า
รู้ไหม ที่บอกว่า ดอกไม้อ่ะอย่าใช่ของพี่ฉันนะ
เออแล้วแล้วไงต่อครับผมแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อครับ
ฉันสู้ของฉันไม่ได้หรอกนะ ของฉันอ่ะ
กูไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
นายรู้ใช่ไหมคำตอบคืออะไร
ไม่รู้ไม่อยากรู้ด้วยไปละ
ของฉันอ่ะ
อย่ามายุ่งกับกู
มัน
มึงอยู่บนมือไปเลยมึงอย่าลงมานะ
อ่ะเท่ารูปปั้นต่างหากแล้ว
มึงหยุด